โอ้ครับผมไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทีมงานเสียตีนะครับ มาซ่อมรถเกี่ยวครับ
เตรียมเตรียมเตรียมพร้อม
รถเกียร์ซิ่งรถเกียร์ซิ่ง
เตรียมพร้อมครับ
รถเกียร์สายควันอยู่
ครับ
เตรียมพร้อมก่อน
ป๋าสิทธิ์จัดให้ครับ พาทีมงาน เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คสายพาน เช็คระบบเครื่องทุกอย่าง จะพร้อมลุยงานครับผม
สนใจติดต่อได้ครับ
นี่ก็คือข้าวกำลังเริ่มแล้ว เริ่มเป็นหมากแล้ว
ยู ดี ที
จะแก่แล้ว
ยู ดี ที นะ ยู ดี ที เอ
อันไหน
นี่ก็เป็นเครื่องเจ็ดสิบนะครับ
ขอทำรถมึงให้ใหม่หมดเลยนะ
ครับผม
มึงอันแต่ตัวนั้นไปน่ะ
คูโบต้าเจ็ดสิบแรงนะครับกระสอบ
อันนั้นหกปีแล้ว
นี่ก็ เสียหนายนะครับเสียหนายเป็น ช่างประจำ <laughs> ทีม ช่างประจำนี่นะครับช่างประจำไอ้ทีมงานนี้นะครับ
เริ่มจากแผนกอะไร
ใครที่จะ ติดต่องานก็ inbox มาได้นะครับทีมงานนี้
ครั้งไม่ครั้งไม่ต่อก็โทรมารับอยู่
เกี่ยวสวยเกี่ยวดี
ไอ้มีไอ้นั่นไหม
ทีมงานปัญญาครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้
เบอร์เบอร์แต่ทีมงานปัญญานี่แหละ คือสิมี
นี่ครับสองคันนะครับ พร้อมลุยงานนะครับนี่ก็เป็นข้าวไอ้ ข้าวเบานะครับข้าวกขสิบห้า
ขอขอสิบห้า
ก็จะเตรียมตัวลงแล้วนี่ก็อยู่บ้านแบกจานนะครับ ต้องใช้ฝีมือในการขับเพราะน้ำมันเล็ก นี่ก็ได้มารีวิวเรื่องนะครับนี่ก็ นี่เขาเรียกอะไรบูมเนี่ย
สะพานโค
ฮะ
สะพานโค
สะพานคอครับ ช่างบอกว่าสะพานคอ
ไหน
ช่างไม่ไม่ได้ฝ่าย
คันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะครับนี่ก็ลุงสิทธิ์นะครับ ผู้ประสานงาน
เท่าแก่เท่าแก่
เท่าแก่ใหญ่
แก่สิ
ขับรถไถจมแล้วก็จอดนอน
เป็นสูตรเลยถ้าขี่รถไถไปจมแล้วก็จอดนอนนะครับทีมงานเขาบอกมา
บ่ยากครับน้องครับ
รถน้ำมันหมดจะทำอะไรหมดอะ
ช่วงหน้านี้ก็จะมีคลิปพวกนี้แหละครับลงเกี่ยวกับรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวนะครับผม แล้วจะ ได้หนูกี่ตัวเนาะปีนี้
โปรด โปรดติดตามตอนเกี่ยวนะครับโปรดติดตามตอนเกี่ยวอีก
ตอนเกี่ยวแล้วก็จะมีมาตลอดนะครับ เราได้ ถือโอกาสมาอัดคลิป ลง YouTube นะครับท่านใดที่
เสียยาจัดให้เสียยาจัดให้สองคันเลย
ยังไม่ได้ กดไลค์ก็กดติดตามก็กด
คอกซิ่งครับคอกซิ่งคน
ช่องปัญญาคอกซิ่งครับผม
สามตันครับ คอกซิ่ง โฆษณารถตัวเองว่าคอกซิ่งสามตันสี่ตันแล้ว
ผมก็ถือโอกาสเอารถ คอกซิ่งมานะครับมาเพื่อบรรทุกข้าวเหมือนกัน
ทีมงานทีมงานนี่แหละ
ทีมงานเดียวกันนะครับ ท่านใดที่ไม่มีรถขนข้าวก็ติดต่อมาได้
ติดต่อกับทีมงานไม่รู้จักสางครับทีมงานไม่รู้จักสาง
ทีมงานนี้
สามไม่สามไม่รู้ว่าปลูกทุกวันนะ
เมาอย่างเดียวครับ
ทีมงานสิงห์ขาวนะครับ
ปีหน้าทำได้
หมุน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 
มันต้องหมุน
หมุน ทีมทีม
นี่จะเอาครีมมาเร็วดิ เอาครีมมาเร็ว
แต่ลมเนี่ยดังสะเทือนเลื่อนลั่นเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับคนนี้
เร็วเร็วครีมล็อกเมื่อกี้ดิ
เหี้ย
กิน ลุกขึ้นลุกขึ้นลุก นี่ครับ
ว้า
ประมาณกลางเดือนก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วครับ
ขึ้นขึ้นรถ
รอติดตามดูนะครับ ระวังตกนะลูก
ไอ้ขึ้นขึ้น นี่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 
นี่นี่นี่ขึ้นนี้ขึ้นนี้
เอาไปเอา
ทำอยู่นั่นแหละแม็ก
อืม
โอ้ลงเอาลงเอาลง
เดี๋ยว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 
นะ นั่นแหละนั่ง
ถอดได้แล้วถอดได้แล้ว
เอาไปใช้ทางนี้
ตอนนี้น้ำมันอะไรลุง
น้ำมันยูดีทีไฮโดรลิกน้ำมัน
น้ำมัน น้ำมัน ยู ดี ที
น้ำมันไฮโดรลิก
สามน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
เราเอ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 าผ้าให้หน่อยมันเปื้อนมันเปื้อน
แม็กแม็ก รุ่นนี้ไม่ต้องใช้ตัวปั่นนะครับใช้แรงจากกระเพาะ
ใช้แรง
แรงลมจากกระเพาะนะครับ จวดเดียวเลยครับเนี่ย
อันนี้มันกี่ลิตรสิบแปดเนี่ย ทั้งนี้ จะถ่ายอายครับเดี๋ยวไปทางอื่นก่อน
ฮะ
เอาจริงๆเอาจริงๆรุ่น
มีการอายครับ รู้จักอายด้วยนะ
ไม่ไม่รุ่นรุ่นพวกเรารุ่นประดิษฐ์ไง
เครื่อง
ตาตาใจทำไมตา
ครับโห
พอแล้วพอแล้ว อะไรเหรอ
เครื่องเจ็ดสิบนะครับ
นี่ประดิษฐ์
เราก็ได้มารีวิว
ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์ อันนี้เลือดแต่มัน
บ้านเราก็เลยใช้ รุ่นนี้แหละครับถ้าใหญ่เกินก็จมนะครับ
เหลือแต่น้ำมันเครื่องนะคันนี้นะ เดี๋ยวไปเอาวัวออกคอกก่อนนะ อ่านให้เสร็จตัวหนึ่งไอ้วัวมันยัง
โอเคครับก็คอยไปรับชมนะครับช่วงเกี่ยวช่วงอะไรนะใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แล้วก็จะได้ลุย ข้าวใกล้จะถอกแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องปัญญาคอกซิ่งนะครับ จะมีคลิปดีๆคลิปมันๆคอยดูหนายจมแน่เลยปีนี้ แม็กตัวลาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องปัญญาคอกซิ่งครับ
บ่ยากบ่ยาก
สวัสดีครับผม